สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ เวสต์บรอมยอมปล่อยมาเตอุส เปเรร่า 30 ล้านปอนด์ซบจิ้งจอก ดาวเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังถิ่น King Power Stadium ในขณะที่เขาเตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ตัดสินใจที่จะไม่ส่งมาเตอุส เปเรร่าลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นของพวกเขา โดยนักเตะคาดว่าจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ ดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานดีที่สุดของเดอะแบ็กกี้ในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยทำได้ถึง 11 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 33 นัด แม้ว่าเวสต์บรอมวิชจะตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพก็ตามที ผลงานของเขาเป็นที่พอใจมากๆ และมีหลายสโมสรมีข่าวให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์นี้ รวมถึงเลสเตอร์ซิตี้ด้วย จิ้งจอกสยามกำลังตามหาตัวรุกริมเส้นในซัมเมอร์ โดยจะตัดสินใจที่จะไม่ซื้อขาดถาวรกับสกิดอุนแด หลังยืมตัวมาใช้งานเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นจึงทำให้เลสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่ฮาวิบานและมาร์คอัลไบตันในทีม และรายหลังยังมีข่าวว่าจะย้ายทีมไปยังเบิร์นลี่อีกด้วย เปเรร่าสามารถเล่นได้ทั้งตัวรุกริมเส้นและในบทบาทหมายเลข10จะทำให้เลสเตอร์ซิตี้มีตัวเลือกใช้งานมากมายในแผงแนวรุก สื่อได้รายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้สนใจเปเรร่าในซัมเมอร์นี้ โดยบางคนถึงกับแนะนำว่าจิ้งจอกควรที่จะยื่นข้อเสนอสำหรับผู้เล่นรายนี้อย่างจริงจัง ตอนนี้เวสต์บรอมได้ทำการตัดสินใจที่อาจเป็นการเปิดทางให้กับสโมสรต่างๆ ที่จะไล่ล่าลายเซ็นของเปเรร่า ตามที่รายงานจากเบอร์มิงแฮมไรท์เปเรร่าจะไม่มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นของเดอะแบ็กกี้เนื่องจากเขารอที่จะย้ายออกจากสโมสร นักเตะชาวบราซิลรายนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมปรีซีซั่นก่อนเปิดฤดูกาล 3 เกมแรกของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ซาฟอร์ดซิตี้และโวกิ้ง โดยมีสโมสรในเยอรมันอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตรวมถึงคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมก็ได้ให้ความสนใจในตัวเปเรร่าช่วงซัมเมอร์นี้ มีการอ้างว่าเวสต์บรอมต้องการค่าตัวสำหรับการฉีกสัญญาประมาณ 30 ล้านปอนด์สำหรับดาวดังของทีมรายนี้ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการย้ายทีมของมาเตอุส เปเรร่าที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ยอมที่จะพิจารณาข้อเสนอแล้ว โดยตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ 30 ล้านปอนด์หากจิ้งจอกสยามของพวกเราจะคว้าตัวไปร่วมทีม ตามคาดเดมารายเกย้ายซบทอฟฟี่เซ็น 3 ปีค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ นักเตะรายนี้ประสบความสำเร็จกับการได้กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากลงเล่นไปเพียงครึ่งฤดูกาลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น โดยเซ็นสัญญา 3 ปีกับทอฟฟี่ของราฟาเบนิเตส เดมารายเกมั่นใจว่าอาชีพการค้าแข้งของเขาตอนนี้จะก้าวหน้า โดยที่เขามุ่งมั่นที่จะเป็นนักเตะตัวหลักสำหรับเอเวอร์ตัน อดีตปีกเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งขายให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อเดือนมกราคม กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมทอฟฟี่อีกครั้ง โดยเซ็นสัญญา 3 ปีด้วยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ตามรายงาน ในช่วง 5 ปีที่เลสเตอร์ซิตี้เกรย์ไม่สามารถแสดงศักยภาพที่เขามีออกมาเมื่อตอนเป็นดาวรุ่งที่ King Power Stadium และในขณะที่เขาเล่นให้กับสโมสร 168 เกม เขาไม่สามารถเอาชนะใจผู้จัดการทีมคนใดได้เลย ทั้ง 4 คนของเขา ทั้งคลาดิโอ รานิเอรี เคกเชคสเปียร์ โคลดปูเอล และเบรนแดน ร็อดเจอร์ เพื่อให้เขาได้ลงเล่นสม่ำเสมอใน 11 ผู้เล่นตัวจริง ตอนนี้เขาอายุ 25 ปี เกรย์มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างราฟาเบนิเตส และไม่ใช่แค่นักเตะที่จะถูกเรียกตัวจากม้านั่งสำรอง โดยเขาได้กล่าวว่า ผมต้องการเป็นผู้เล่นที่สำคัญในทีม ช่วยทีมทำประตู และช่วยทีมทำตามเป้าหมาย ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในอาชีพการค้าแข้งที่ผสมผสานสามารถรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และบรรลุเป้าหมายที่ผมตั้งไว้สำหรับตัวเอง เกรย์กล่าวหลังจากเข้าร่วมทีมเอเวอร์ตัน ก่อนหน้านี้เดมารายเกเริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งได้ดีที่เรเวอร์คูเซนโดยยิงประตูได้จากความสามารถของเขา จากนั้นได้แอสซิสต์ให้กับทีมในอีก 2 เกมถัดมา แต่การเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการทีมทำให้เขาไม่พอใจ ดังนั้นเขาจึงกลับมาที่อังกฤษ อิทธิพลจากเบนิเตสกุนซือคนใหม่ของเอเวอร์ตันช่วยให้เขาตัดสินใจย้ายมาสู่กูดิสันพาร์คซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา ผมดีใจมากที่ได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรใหญ่ๆแบบนี้ และผมตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับทีมและเพื่อนร่วมอาชีพ เขากล่าวจากฟลอริดาที่ซึ่งเอเวอร์ตันกำลังเพลิดเพลินกับแคมป์ปรีซีซั่น นี่ก็เป็นข่าวของอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้ย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมเอเวอร์ตันอย่างเป็นทางการ และพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งที่ถิ่นกูดิสันพาร์ค ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับ